มาสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเรามาเจอกันใน ดอท เอ สอง ในเกมนี้ เจอทีมตีชี่ด้วยแหละนี่นี่เราเล่นทีมนี้นะครับมีซุดโดนบังมีดมันบังผมไม่เห็นซุดขอโทษ
Zeus.
โอเค
Very good.
ครับผมเริ่มต้นแรกนะฮะ เราเล่น
Standing.
top lane นะครับมันจะเดินช้านิดหนึ่งนะเพื่อนๆ
Yung Razor natin.
หล่อไหม นี่ดูการวิ่งนี่มีคนตามมาข้างหลังครับนี่
Aamoy ko na to ah.
I ordain it.
Hello friend เราต้องทักทายเพื่อนบ้านของเราด้วยนะครับ
Ingay.
A position of power.
สวัสดีเพื่อน โอ้ตุงขอตังขอตัง
Ko to.
เพื่อน
Yes.
Help Help
Ingay.
Your prayer answered.
Help โอ้ โดนตอดโดนตบอ้อมหลัง ครับเพื่อนจังหวะนี้
Akin na, akin na, akin na ward.
Forward.
ไอ้นี่มันตีมันตีเฮามันตีเฮา
Sound advice.
ต้องกินยาแทงโก้แล้วเนี่ยแทงโก้คือต้นไม้นะมันตีอีกแล้วครับท่านผู้ชม
Onward.
มันมาเฝ้าอะเพื่อน เออตบบุ้ง เจ็บไหมไม่เจ็บหรอกจังหวะนี้ช็อตต่อไปช็อตต่อไปตีชี่
Sound advice.
first blood หรือเปล่า first blood first blood first first อีก
Heaven help you.
The battle begins.
last shot last shot เอ้ยไปเก็บข้างในไปเก็บข้าง ใน
Let's make this a battle worthy of my name.
ไปเก็บข้างในไปเก็บข้างใน เพื่อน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 ลิ้วอย่าบัง body block เราสิ
I ordain
เดี๋ยวนะไปขวางมัน ไม่มีแล้ว
Your prayer answered.
โอเคครับเขามีการบวกกันตรงกลางนะฮะเราได้เหรียญมาเหรียญหนึ่ง สู้กันแทบตายเพื่อที่จะแย่งเหรียญแค่นี้แหละ
Onward.
Yung puno pala siya, no? Kaya pala wala.
โอเคเป็นปูนูสลับปลาสลับปลาโอเคดิสแพนโอเค
Forward.
ระเบิดแน่นอนครับระเบิดเต็ม เลย
Very good.
จะไปเดินสำรวจอยู่นะฮะ
Ground there.
นี่ นี่เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
To battle.
เก็บตังค์เก็บตังค์ต้องเก็บตังค์
Your prayer answered.
แน่แน่แน่มาตีใหญ่เลยอ่ะ
Magtanggo ka. Mag mag-heal ka, mag-heal ka.
I ordain it.
มาตีใหญ่เลยอ่ะ มันอยู่ตรงไหนวะ
A position of power.
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
Very good.
เอ๊กิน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 ตังกินตัง
Forward.
เจอตีชี่นี่มันดีอย่างนี้นี่เองได้ตังค์ด้วยแหละ
I ordain it.
นี่แน่
Your prayer answered.
เอ๊เป็นการหาตังค์ของผมนะครับเพื่อนๆเราต้องเดินสำรวจ survey ไม่รู้จะมีตังค์อีกเช่นไหร่เฮ้ยมีนกมามีนกมา
Forward. Yes. This would make
เอ๊ะได้กินนกฟรีเอ๊ะได้กินนก
Radiant's courier has been killed.
ฟรี เอ๊ะได้กินนกฟรีแม่ ตรงนี้ นี่มันดีจิมจิมโดดใส่ให้โดดใส่คลิปโดดใส่ทำไมวะเนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาติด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 
Very good. Sound advice.
ติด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 
I ordain
อ้าวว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 ้าวนะครับจังหวะนะลดน้อยลงนะครับ โอ้โห โอ้โห
A position of power.
เจ็บจริงๆ
Radiant's
จังหวะนี้
has been killed.
ระวังมันโดดมาใส่นะ พี่ลิชคิงแกไม่มีแทงโก้เลยนี่หว่า เอาแทงโก้ไปก่อนเราต้องแบ่งปันแทงโก้ต่อกันและกัน อ้าวเพื่อนหลุดนี่เพื่อนผมหลุดเพื่อนผมหลุดครับ เย้ได้คิวรู้แล้วว่ามันจะโดดมันห้าวอยู่ดูจากนิสัยการเล่นของมันนะครับผมก็เลยเดินล่อ เราต้องฟังเสียงตี
Ang dami niyan.
โอ้ไม่วางระเบิดอีกเลย go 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 God oh my god
Mag-heal ka na, mag-heal ka na.
โอ้โดดใส่เลยจังหวะนี้ไม่เกรงกลัวใดๆทั้งสิ้นตีชี่ของมูเฮา
Go!
Go อเล่อเล่อเล่ go go เอา body block body block ยังไงดี body block จังหวะนี้มีการไล่ไป sniper ลาซอนโดนป้อมตอดเจ็บลูบิกไม่ยอมมาช่วยจุดจุดนี้จะตายโหงสลับกันอดเด็กโอ้โหยังได้อยู่ครับ <laughs>
Yes.
Missing top
Papunta, mid, mid,
missing top รอดูครับรอกด ultimate ตายโหงกันด้วย เอ้ย
Your
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู
A divine infusion.
่ บิวต่อไปครับ มีเสียงหรือเปล่า โอ้
Divine.
ขอตัง ขอตัง โอ้ในนั้นก็มีโอ้ระเบิดเจ็บไหม
Your middle tower is under
เจ็บไหมอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้หาพี่
Not yet.
ไม่จบพาอีกรอบมาพาแล้วพาแล้วพาให้หมดมาโท เออไอ้หำ
I ordain it.
เอ้ยโดนล่อตีนโดนล่อซื้อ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 สะบัดขนเออ เออเออ nice เย่ลาซอ บี เค บี เย่ ยอดยอดยอด มันดันไปแล้วเก็บตังค์อยู่ช่วงนี้กอบโกยเห็นไหมเพื่อนผมเก็บของได้สองชิ้นแล้ว
The enemy's
Onward.
โอ้ มันนี่มันนี่มัน
middle tower has
Go back, go back.
นี่มันนี่
fallen.
Let's go back.
มันนี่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 
Unseen. I can do with more of that.
มันนี่ in the top
Razor.
Even I like a good bauble.
Your bottom tower is under attack.
Sound advice.
Go back, go back.
ปักตรงนี้ไว้ครับไม่ปักตรงนู้นเพราะว่ามันชอบทำลายทิ้ง
Yes. Favorite customer.
อ้าวเอาไหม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 ผ่าแม่ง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 โอ้ยดีเลย์ช้าไปลูก
Forward. Battle. Position of power.
เฮสเฮสเฮส
Onward.
ลาซอเฟเดเลอร์ go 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 ลาซอเฟเดเลอร์
Yes.
go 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 เอาเอาเดินอย่างนี้ปวดแน่นอน
Forward.
รอระเบิดล็อกหลบไซโคกล็อกหลบเรียบร้อย
Ba't siya ng item eh?
Position of power.
ฟังไม่รู้เรื่องครับแต่ว่า
Your prayer answered.
ไปบวกไว้ก่อน
Forward.
เออไปเฝ้าไปเฝ้ามีนกน้อย
Onward.
Radiant's courier
เนี่ยอย่าอย่ายิง อย่ายิงฟรี
Wag papalag, wag papalag, wag papalag.
อย่ายิงฟรี
Wag dyan, wag dyan. Wag sa loob.
อย่ายิงฟรีอย่ายิงฟรี
Very good.
อย่ายิงฟรี
Enough.
อย่ายิงฟร
I wonder
ี
I ordain.
อย่ายิงฟรีอย่ายิงฟรีอ้อมโลกอ้อมโลกอ้อมโลก
Buhay pa.
Yes.
อ้อมโลก
Papatay dyan, pre. Ako papatay dyan.
อ้อมโลก
Gold is a great
อย่ายิงฟรี
Sound.
เออ
By my
เรียบร้อย
that's good.
ไม่ได้หรอก
Buhay pa ako.
กูเวปอแปลว่าอะไรอ่ะ
Yes.
Kunat mo na.
โอเคโอเคตามนั้นเข้าใจแล้ว
A position of power.
Candice ba ako? Dagger.
โอเคโอเคโอเคอะไรไม่รู้ <laughs> โอเคไปก่อน
Beware.
นกอะไรมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
Radiant's courier has been killed.
นกอะไรมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
Tama.
โอ้ยพี่ลิสคิงของเรา
I'm not ready. Sound advice.
เอ้าไม่ยอมไล่ด้วยนะอะไรของเขาวะโคตรอินดี้เลย
Position of power. Your prayer answered.
เออ
From the after
โดนพาอย่างนี้ตายสิครับ
A divine.
ตายเลยสิครับแม่สู้ตรงๆอย่างนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่าโดนลุมแน่นอนซิงมีได้ตังของฟรีแล้วก็ของฟรี
Very good. Yes.
เย้ได้ตังค์ด้วยเลยเพื่อนๆ
Push, power, power.
Sound advice.
เอาไม่ไล่ด้วยไม่มีใครไล่เวรกรรมอิลูบิก
Battle.
อุตส่าห์ช่วยเสียวาดฟรี
Divine invasion. Four.
อะไรวะ
The enemy's middle tower has fallen.
P K ka.
Very good. Onward.
บุ้งเอื้อตายหมดเลย
A position of power.
โคตรโหด บวกกันมีใครบวกกันมีใครบวกกัน ไม่ได้
Your bottom tower is under attack.
ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
I clear ko yung wave dito.
โอ้โหเป็นการล็อกหลบไซ โค้ง
Top, W K.
Four.
ต้องปล่อยเขาไปจิม
Your bottom tower is under attack.
Very good.
ไม่มีมานานแล้วได้แค่นี้แหละ
A pivot.
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้
Sound advice.
ว
Your bottom tower is under attack.
มันมาแล้วปลาไหลปลาไหล
A position of power.
อ้าว ฆ่าได้เฉย
Yes. Double damage.
ในนี้เต็มเลยแหละ
Onward.
Baited. Tara, tara, dito W K.
มาแล้ว พิลิชคิง
Sige, mag-regen.
ไปเลยเพ่
Tara, tara, tara.
To battle. I ordain it.
รอดหรือไม่
Your prayer answered.
ว่าจะไม่ลาด
Retribution. Four.
ว่าจะไม่ ลาด
Not ready. Yes.
อย่างนี้ไปเรียบร้อยเลย มันไม่ดันกันเหรอ
Yung fan mo, pre.
โอ้โหไดโนไมต์ซูเปอร์ไดโนไมต์
Very good. It's not time yet. Onward.
Radiant structures are fortified.
โดนแน่ เรียบร้อย ไปกันเลย ไปกันเลย
I ordain it.
พาให้หน่อย พาไปอีกสักนิด อีกไปอีกสักหน่อย ไม่ได้ ไม่ได้หรอก
That's good.
Hindi ko alam nangyayari, pre.
โอ
I ordain it.
้
The enemy's top tower has
ปากกวาดแล้วนะครับ
Very good.
จังหวะนี้ มีการโดดกันมาแล้วนะครับ sniper อย่างนี้ เคกกะโหลก เคกไม่ถึง
Your prayer answered.
ซื้อเกิดด้วย ซื้อเกิดด้วย
Tayo?
I'm not ready.
May kailangan.
Position of power.
Atras, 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 atras.
Sound.
ตายหรือไม่ จริงๆมันดันขึ้นแหละ มันไม่ยอมดันกัน มา
Even I like a good bauble.
มา ulti สองรอบต้องรอให้ ulti สองรอบใช่ไหม
To battle.
ต้องรอให้ ulti สองรอบเลยเลยแม่
Oh, that would be a
มานี่ครับ มานี่ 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 มานี่
Reach for the sky.
End, end, end. P K.
A position of power.
โอ้ ย เกือบโดน ต้องใส่ headlock ล็อกหลบ
Yes.
Thank you sa araw.
โดน มึงดอก
The enemy's middle tower has fallen.
Your prayer answered.
เอาตายแน่มึง เออ ตายเฉย
Kita mo yan, pre.
I
เออ ตาย เฉย
The enemy's middle barracks has fallen.
เรามี Refresher อยู่นะครับ
Sound.
บุ้ง เจ็บ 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 เจ็บใจ
The enemy's middle barracks has fallen.
Very good.
เออพาไปที
Real little
สะใจ
All the gods.
พาไปให้หมด
To battle.
ตายโหงให้หมดเลย
End, end. Unstoppable.
God after battle.
ไปให้หมดครับท่านผู้ชม
A divine infusion.
นี่ถ้ายังไม่ไอ้นี่เนี่ย ผมจะออกไอ้สีม่วงนี่แล้วนะ อ้าว บอกหรือ ยัง
A position of power.
ไม่ดันอีกเหรอ อ๋อ มันดันไปแล้ว จะดันทางอื่นใช่ไหม โอเค โอเค โอเค
Onward.
โอเค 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 งั้นก็ได้ โอเค
Your prayer answered.
Your bottom tower is under attack.
มาไว้ให้ดูไม่มีครับ
I ordain it.
Dire's structures are fortified.
Push in
Yes.
Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen.
อ้าว ป้อมล่างแตกเฉย
Your prayer answered.
ดันบนก็ได้วะ
A position of power.
เอ้ย มีดาบไร้
Lane, bot lane, go bot lane.
เลียมทาน มีดาบอะไรไม่รู้ แต่ ว่าเขาบอกว่าสายเวทต้องออกสีม่วงนะครับ
Very good.
Your bottom tower is under attack.
Onward.
โอ้โห ระเบิดเต็ม
<laughs> For God's sake. To battle.
บวกแล้วยังไง บวกแล้วยังไง เรียบร้อย
Forward.
รีบตีครับ รีบตี
By my
Ba naman yan?
เอ ช่วยเฉยๆ โดนไม่โดนไม่รู้
Atras na, anong ginagawa niyo?
Sound advice.
ไปแล้ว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 โอ้ยอย่าดีเลย
I ordained it. Very good.
โอ้โหกระโดดมาด้วยความหวาดเสียว
I ordained
สรุปยังไม่ดันอีกเหรอได้เปรียบจนไม่รู้จะพูดยังไงไม่ยอมดันปะโท
A position of power. I could do with more of that.
เออมาได้สีมงสีม่วงได้สีทุกสี
Onward.
damage โคตรแรงบอกเลย จะหลบยังไงก็โดนนะ
Your prayer answered.
มา มา มาแล้ว
Tulong, tulong.
To battle.
A minor
พาไปให้อีกหนึ่งดอก
I'm not ready.
พาไปให้อีกหนึ่ง ดอก
Not yet. You can't run
ตายให้หมด
forever.
พอขี้เกียจรอ
Forward.
ฆ่าเองเลย ฆ่าไม่ได้นี่มาลบพูดยังไงเนี่ย
Divine invasion.
Radiant structures are fortified.
แหกให้หมดแหกให้หมด แหกให้หมดครับท่านผู้ชมตายไปสี่
Onward. God help you now.
จบ อ้าวมีระเบิด
Sound.
ด้วย
The enemy's top barracks has fallen.
Yes.
ไปฆ่ามันไปฆ่า มันไปฆ่ามัน
A position of power.
ไม่ฆ่าหรอก
It's not time yet.
The enemy's bottom barracks
เอาให้เอ็นเลยครับจบ เกม
has fallen.
Beware.
The enemy's bottom barracks has fallen.
Attack!
You now have mega creeps.
A pivot.
Push, uy.
จบแล้วจบ แล้ว
Dito na, tara na. Ako na matapos to.
The enemy's middle tower has fallen.
You wish you were never small.
อ้าวยังไม่จบไม่สิ้น จบแล้วจบแล้วจบแล้วรอบนี้จบแล้วแหละจบแล้วจบแล้วจิม
I ordain.
จิม
The enemy's middle tower has fallen.
Very good.
Pat, tara na. Tapos na.
ตายเลย
God giving you weakness.
ตายเลย ตายเลย
Not yet.
ตายเลย ตายเลย
It's not time yet.
ตายเลยยังไม่ตาย
Yes.
เอา เล่นอะไรค่อยเนี่ย
This I gave up
Tapusin na, tapusin na.
A new age dawn.
เอ้ย ยังไม่ตาย
I
ตายเสียเถิด
Once more into the breach.
โอเค จบเกมไปอีกหนึ่งเกมนะครับ เป็นเกมที่ ได้รับ
Battery low.
ชัยชนะด้วยความหนุกหนาน ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวไว้มีเกมหน้าอะไรยังไงเกมไม่ใช่แค่ ดอทเอ นะ เกมอื่นๆยังไงก็เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปแล้วก็มาทำให้ผู้ชมได้ดูกันแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมเป็นน้ำมูกนะครับ <laughs> สวัสดีครับผม